ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม พระภูมิเทวานังถูปะทีปะจะบุพพังสักการะวันทนังสูปะพยนะสัมปันนังโพสนังสาลีนังสะปริวาลังอุทกังวะลังอคัสสันตุปฏิคันหัสสันตุ สัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวามหิติกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอโลคเยนาจะ เทียนจุดสนี
เป็นไงออกมาแล้ว
พากันไป ให้พรแล้วว่ามันถึงแล้วเจ้าของดินเขา
ตำใส่ถาดติ
มันบ่มีครูบาอาจารย์พาเฮ็ด
โอ้ โอ้เป็นสันนั่นติค่ะปู่
อืม ไหนเนาะ อ๋อ บ่ได้บ่ได้กินจักเที่ยติ มีครั้งนี้บ่ นั่นล่ะ ลูกหลานเขาบ่ฮู้ เด็กน้อยเกิดใหม่รุ่นเด้อจะไปถือโทษถือสาเพิ่นสิตาแหก ปุ่นกินล่ะ
แม่ตาแห้ง
อืม
มีตาแหกแหม
อืมค่ะปู่
มีตาแหก
จ้ะ
บ่ได้กินจักเที่ยแล้วว่ะ
อืม
โอ้ยผีผู้ผีตาแหกที่ตามคาดตามเมียงนี่ หอมคัก
อืม
คำจะไปผู้ไปผาเอาเกลือไปน้ำขึ้นถ้ำนั่น
ค่ะปู่
เด้อพากันไปทายในถ้ำในหิวนั่น
ค่ะ
ห่อเกลือไปน้ำถุงน้อยๆนั่น
อืม
ผีผู้ผีผาเพิ่นมาเกลือ
ค่ะ
หรือน้ำตาล
ค่ะ
ผีโป่งของว่าผีโป่งผีโป่งมาเกลือโป่งเอือดเข้มบ่ตัวว่าน้อย
เข้ม
อืมโป่งมันเข้ม
ค่ะ
โป่งเอือด
อืม
ไปเอาเกลือไปฝากไปต้อนเพิ่นนั่นอื่นบ่ต้องดอกคือเกลือ
คันยามเราไปภูไปผาเนาะปู่เนาะ
ห่อเกลือไปน้ำฉันสิไปทำรายการโบเอ้ยญาเอ้ยอีหล่าเด้ บ่มันจะโดดโดดแล่นขึ้นต้นต้นได้กราบขึ้นกราบยึดตีนผู้พี่ดี
ค่ะปู่
ลูกหลานมาขอพรไม่ยังมาฝากมาตอนดอกเอาน้ำเกลือหรือน้ำตาลปวงปูนหมักปูชอบเทไว้น้ำก้อนหินนั่น
ค่ะ
น้ำมาหอดเฮียมาบอกจ้า
อืม
เจริญขอความเจริญก็ได้ความเจริญให้มันเข้มคือเกลือนี่เด้อว่าก็ย่านแต่ว่าห้วยได้ผัวซี ยากคัก จะไปยุ่งได้เลยผัวซีบัดนี้อ้อจะไปเล่นตามนาตามหลังอยู่บ่วันเสาร์วันเสาร์ผ่าสีแดง วันศุกร์ผ่าสีดำวันอังคารผ่าสีไล่ วันพุธผ่าสีขาวตายพอดีกู เงืดเงืดเงืด
แสงพระอาทิตย์นี่คือมาอยู่ไกลหลวงปู่ใช่ไหม
อืมมันสิยับมาเลยล่ะ
แสงพระจันทร์
แสงออกแสงพระจันทร์
แสงไว้ คนเขาลืมลืมต้นสิกขาทำซื่อลืมไม่กกไม่เข้ามันซื่อ
อืม
จันเอือจันเจ้า
ขอข่าวขอแกง
ว่าแม่จันเอือจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอสร้างขอมาให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่งขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอละครให้น้องข้าดูขอยาสูขอเงินล้านเลี้ยงตัวข้าเถ
ส
สา
ิด
าธุ
ธุ
เรียนมาตั้งแต่พอวพอตากันยังจะบ่หูจักอยู่ตาย อืมไปโรงเรียนกัน
ได้เตรียมบ่เนาะอันเมื่อกี้นี่
นั่น
ให้แม่ส่งให้ก็ได้
นี่เด้อคาถาบางสันเด้อนี่ กษัตริย์บ่มีในแม่กกมันดอก
มาได้เลยได้เลย
มีเสียงบ่
นี่แหละที่เป็นไว้เล่า
มันมาแต่แม่กกมันผุดได้จ้าถ้าบ่แม่นแม่กกก็บ่มาลงได้ ภาษาไทยน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปู เดี๋ยว อ่ะอัน
อ่า
อันนี้มันมันแม่นอันจังใดที่ไปที่มาจังใดก็ปูอันจันเอ๋ยจันเจ้าเนี่ย
เอาสุบ่ฮู้จักบ่แม่กกมันภาษาไทยได้แม่นไหม
อืม
อ๋อ
เรียนจันเอ๋ยจันจ้าขอข้าขอแกงมันนั่นไหม
ค่ะ
นกกาวอก็แม่นเห็นเห็นกวางย่างเยี่ยงสำเนียงเดินมันนี่อยู่ปสามสมัยนั้นเด้
นกกะว่าว่าจังได
ว่าจั่งใด
หืม นกกาวอบ่กูก็ลืม นกกาวอกูก็ลืม แต่ว่าเห็นกวางย่างเยื้องสำเนียงเดินมีอยู่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาว่าจั่งใดก็ปู่
เห็นกวางย่างเยื้องสำเนียงเดินนี่แมนมี
อืม
ว่าจังได
กับเงาะป่านั่น
ว่าจังไดปู
นางลำหัดพิสมัยนั่นน่ะ
ว่าจังไดค่ะ
อะไร
เห็นกวางเนี่ย
เห็นกวางย่างเยื้องสำเนียงเดินนี่แหละต่อไปกูก็ลืมไปละกูเก่งภาษาไทยอยู่ <laughs> แต่นี่มันลบภาษามันลบประสาทกูแล้ว เอาฟังต่อไป อันเปิด
ให้นับก่อนนะครับเอาเลยป่ะครับหนึ่งสองสาม
อ่ะเอาเลย อัน โยมผู้ใดว่าอยากขอฟังเพลงหลวงพ่อมีน่ะ
อืมเขาขอมาเด้อปู่
จัดได้แล้วจ้ะหลวงพ่อไม่จัดให้
อืม
อ่าผ้าไหมเป็นหมันฟังเลยบ่ต้องว่าดู บ่ให้ร้องเพลงหลายบ่แม่นร้องเพลงนี่สัมโมหน่อยสัมโมพระคาถาเพลง
อืม
สุนทรี สุนทรีเด้อนี่เป็นสุนทรีเด้อ
โอ้ซัมโมสิครับ
เป็นสัมโมเป็นสุนทรี อ่า
อ๋อ
ยายทอผ้าไหม เตรียมไว้ ให้หลานไผ แต่ง ในวันสู่ขวัญคำแพงสามคำเดือนอายจะได้หมายมัน เอาซ้ำนี่ล่ะ
เบิดเท่านั้น
โอ้สาธุสาธุ
เออ
ให้ลูก
ปู่หนู แม่เอาเป็น
มีผู้ติดตามมาเขาหลายๆในเด้อ
ลูกลูกยังบ่ได้นคร
แทนตัวแทนผู้เป็น เอฟ ซี ปูลูกหลานปูทั้งหลายเป็นอย่างคือได้ยินคือจังว่าคนมาร้องเพลงปู
ฟังเด้อจ้า พระอาจารย์สายฝนบันทิโตสอนหลวงพ่อมี หลวงพ่อมีถ้าท่านไปเดินธุดงค์ถ้าพระกรรมฐานมันขึ้นหรือพระกรรมฐานหาที่ลงไม่ได้ให้หลวงพ่อมีร้องเพลงได้ตบฝาบาทได้ตบมือได้ถ้ายังไม่ลงให้หลวงพ่อมีลงจากถ้ำลงจากเขาลงไปแล้วก็ไปคุยธรรมะหรือกับญาติกับโยมได้นี่นี่นี่จึงร้องเพลงได้ เพื่อให้อารมณ์ของกรรมฐานมันลดลง ถ้าอารมณ์ของกรรมฐานมันขึ้นศูนย์ตายบนล่ะมันจะหาที่ลงไม่ได้มันแน่นมันอึดอัดตันใจทั้งหมดไปถามพระอาจารย์สายฝนบันทิโตได้ที่วัดป่าไซออน เนออ่าตามนี้แล้วฟังเพลงต่อก่อนขอได้อีก
สองสาม ปูเมื่อนี้มีเอ่อคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า อ่าเลขปู่บุญมีนี่มันบ่ออกดอกโตนี่รับกิน เพิ่นท้าทายว่าเป็นจังไดปู
บ่ บ่
บ่มีความคิดเห็นว่าจังได
อันนี้ฟังคำตมาเด้อให้เอาเมียงมาประกันกับหลวงพ่อมีโลด กูจะสึก ไปอยู่กับเมียมึงเลยถ้าเลขบอก ห้าสามสามห้านี่มา รับประกันได้เอาเมียมาเว้าโลดกับหลวงพ่อมีไปกาสันมึงเอาเงินมาไว้นี้ ถ้าเลขบอกกูเสียให้มึงเอามาหาหมื่นกูจะไว้หาหมื่นเกินกับมึงละ ถ้าเลขออกหาเลขหลวงพ่อมีกูเอาเงินมึงได้หาหมื่น นะ ถ้าเลขหลวงพ่อมีบอกเงินหลวงพ่อมีไปห้าหมื่นไปเลยมึงกล้าเอาเงินลงมาวางกันบ่ นะนี่ว่าให้ฟังเลยจ้ะเท่านี้เด้อ
ค่ะ
อาสมุปบาท
หนึ่ง หนึ่ง สองสามปูมื้อนี้มีอันคอมเมนต์เข้ามาในทางช่องว่าบอกว่า เขาเจ้าเห็นแต่เห็นปูถ่ายคลิปนั่นถ่ายคลิปนี้เลยเลยเพิ่นสงสัยสิเครื่องหูเลยบอกว่าเมื่อเลยถามมาปู เมื่อพระพุทธเจ้าอยู่หลีกเล้นแต่เพียงผู้เดียวเพิ่นสวดหยังครับ เพิ่นว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยปูฮู้บ่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าอยู่หลีกเล้นแต่เพียงผู้เดียวลำพังเพิ่นสวดอีหยังครับ
ฮะ เพิ่นบ่ได้สวดหยังจ้า บ่ได้สวดหยังเพิ่นไปหักสอนของเพิ่นตัวนี้จ้า นี่นี่นี่สอนนี่ หลีกเลี่ยงหักสอนไม่คบครูอยู่ในความสงบฝึกตนเจ้าของฝึกสอนสอนเจ้าของหักสอนของเจ้าของ ในสภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาราคะตัณหา แนวอื่นบ่มีศาสนาพุทธ ค่อยแข็งเท่านั้น ข้อเดียว เพิ่นหลีกเลี่ยงคือค่อยแข็งห้ามไปสี่คนพ่อจบ จางคัก บ้านนี้
แม่เอ้ย
คอมเมนต์หรือความคิดเห็นของหลวงพ่อมีซื้อเด้อ ครูบาอาจารย์รูปใดก็สร้างนักปฏิบัติธรรมสายของพระอาจารย์สายฝนหรือว่าแม่นของพระอาจารย์สายฝนก็สร้าง ถ้าท่านขาดอัฐบริขารแปดภาษีเล็กสามน้ำหนึ่งนั่นอย่าไปหัดสะดงเลยท่านเป็นพระ มีศีล คนที่มี อ่า ไตรสิกขาบทเลือดอันธรรมกกภาสามภาษีเล็กสามน้ำหนึ่งนี่เป็นพระทุศีล เรียกเอาเลยจ้าคือเอาเบิ่งเลยอย่าไปทำเล่นต้องถือ บริขารของท่านบริขารแปดของท่านออกจากวัดมาพายไปด้วยไปทุดงนำป่านำเขา ถ้าท่านมีบริขารแปดนี้แม้นผ่าจีวรสิขาดสิซอยสิแวงปันไดกระซังท่านยังเป็นพระ สุจริตศีล ถ้าท่านไม่มีบริขารแปดเป็นพระทุศีลเราเทพเทวดาลูกขะเทวดาคุณพระภูมิเจ้าที่เขาบ่ให้ศีลบ่ให้คุณวิเศษของพระท่านดอกไปตามคุณเดาของพระท่านเองเถอะเกิน จางคัก สีแล้วเพราะว่ามันเสียศาสนาพุทธเขาว่าทำลายศาสนาพุทธเขาว่า
บูโพดปู่
มันบู้โพดเขาว่า
เขาเขาตามใจเขารวดเขาอยากให้เป็นยังก็เป็นรวดพ่อเลย
หลวงพ่อมีเห็นได้เสมอ
ครับผม
บ่ต้องห่วงใกล้ตัวมันเคยหักก็หักคือเก่ามันหั่นละ
ครับ
ไปหาซื้อเลขสามห้าห้าสามไว้เด้อ
ชื่ออะไรเนี่ย
สามห้า บ่มีก็มาสี่ไว้ใบหนึ่งเพราะได้ต่อทุน
เอาเอานิ่งๆพ่อนิ่งๆ
นะห้าสาม
หาสามตัวเดียวเล่นบ่
เนี่ยดึกรวดห้าสาม
ครับผม
เม็ดเดียวก้อนสึกแล้วนะปู่
อัน เม็ดเดียว
คนที่จริงลงไปหาเลย
เม็ดเดียวก้อนซึก
อืม
ลูกศิษย์
เออนั่นแหละคือบรวดแกเอาตามที่เขาถือใจเขาด้วย
อืมเขาซึกเป็นฤาษีแล้วบ่มีใครกล้าว่าเอาเฮาได้บัดนี้
แก